นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
ย้อนหลังเหตุการณ์ในอดีตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เวลา สิบสี่ นาฬิกา มีการสูญเสียคณาจารย์พระป่ากรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พร้อมกันห้ารูป จากอุบัติเหตุเครื่องบินตกที่ท้องทุ่งนารังสิต นำความเสียใจต่อศรัทธาผู้เลื่อมใสจำนวนมาก หนึ่งในพระห้ารูปนั้นคือ พระอาจารย์สิงห์ทอง ธมฺมวโร ซึ่งวันนี้ท่องเที่ยวธรรมมาที่วัดป่าแก้วชุมพลที่พระอาจารย์จำพรรษาครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องท่องเที่ยวธรรม วันนี้ท่องเที่ยวธรรมพานมัสการและนำชม วัดป่าแก้วชุมพล บ้านชุมพล ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับ วัดนี้มีที่มาแรกเริ่มจะตั้งอย่างไร เกี่ยวข้องกับพระป่ากรรมฐาน สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตอย่างไร มีปูชนียสถานสำคัญอะไรบ้างท่องเที่ยวธรรมมีคำตอบให้ เชิญรับชมครับวัดป่าแก้วชุมพลแห่งนี้เป็นวัดที่หลวงปู่ขาว อานาลโย และหลวงปู่พรหม จิรปุญโญ วัดบ้านดงเย็น หรือวัดประสิทธิธรรม อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นำพาริเริ่มสร้างขึ้น และท่านได้อยู่จำพรรษากับชาวบ้านเป็นเวลาสองปี คือปีแรกที่ตั้งวัดพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ครั้นหลวงปู่ขาวท่านกลับมาจากภูวัวในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นี้ ชาวบ้านได้ไปขอพระจากหลวงปู่ขาว เนื่องจากทางวัดป่าแก้วชุมพลนี้ขาดพระที่จะอยู่ประจำวัด หลวงปู่ขาวท่านจึงได้แนะนำให้ไปนิมนต์ท่านพระอาจารย์สิงห์ทอง ธมฺมวโร ที่วัดราชสงเคราะห์ หรือวัดป่าหนองแซง บ้านหนองแซง ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ชาวบ้านได้พยายามติดตามนิมนต์ท่านพระอาจารย์อยู่หลายครั้งหลายหน หกถึงเจ็ด ครั้ง ผลที่สุดก็ประสบความสำเร็จ เหตุที่ท่านพระอาจารย์ไม่รับนิมนต์ง่ายๆนั้น ก็เพราะท่านคิดว่าไม่ใช่ท่านองค์เดียว แต่มีโยมแม่ของท่านด้วย เกิดเมื่อไปแล้วโยมแม่ไม่สะดวกจะลำบาก เพราะอยู่กับหลวงปู่บัวนั้นสะดวกแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าชาวบ้านชุมพลเขาเอาจริงเอาจัง และรับสภาพทุกอย่าง จะไม่ให้ครูบาอาจารย์และโยมแม่ขัดข้อง จึงได้รับนิมนต์ ท่านพระอาจารย์จึงได้กราบนมัสการลาหลวงปู่บัว สิริปุณโญ แล้วพาโยมแม่และน้องสาวของโยมแม่ของท่าน ซึ่งบวชเป็นแม่ชีด้วยกันไปวัดป่าแก้วชุมพล พร้อมกับท่านพระอาจารย์อุ่น ธิตธรรมโม เดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด อันเป็นพรรษาที่ ยี่สิบสอง ของท่านพระอาจารย์ครับ ท่องเที่ยวธรรม นำเรียนประวัติปฏิปทาพระอาจารย์สิงห์ทอง ธมฺมวโร โดยสังเขปครับ พระอาจารย์สิงห์ทอง ธมฺมวโร วัดป่าแก้วชุมพล บ้านชุมพล ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ชื่อนามสกุลเดิม สิงห์ทอง ชัยเสนา เกิดวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ขึ้น สิบสอง ค่ำ เดือน แปด ปีชวด บ้านศรีฐาน ตำบลกระจาย อำเภอลุมพุก จังหวัดยโสธรครับ ปัจจุบันอำเภอลุมพุก เปลี่ยนเป็นอำเภอคำเขื่อนแก้ว ขึ้นกับจังหวัดยโสธร บ้านศรีฐาน เป็นตำบลศรีฐาน ขึ้นกับอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรครับ บิดาชื่อนายจันทร์ ชัยเสนา มารดาชื่อนางอบมา ชัยเสนา มีพี่น้องทั้งหมดห้าคน ชายสาม หญิงสอง ท่านเป็นบุตรคนที่สาม พี่ชายคนหัวปีเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก พี่ชายคนรองก็ได้เสียชีวิตไปตอนที่มีครอบครัว มีลูกสามคนแล้ว ยังเหลืออยู่เพียงน้องสาวของท่านสองคน คือ นางกรองจันได และนางแก้วป้องกัน วัยเยาว์ วัยเยาว์ท่านได้ช่วยพ่อแม่ทำนาและช่วยในการงานทุกอย่าง การศึกษาเข้าเรียนโรงเรียนประชาบาลจนจบชั้นป สี่ ครั้นเรียนจบแล้วท่านได้ช่วยพ่อแม่ทำนาต่อไป การอุปสมบท บวชเป็นภิกษุเดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ก่อนเข้าพรรษาเจ็ดวัน ณ พัทธสีมาวัดป่าสำราญนิเวศ ตำบลบ้านบุ่ง อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีท่านพระครูทัศนวิสุทธิ์ พระมหาดุสิต เทวิโร เป็นพระอุปัชฌาย์ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์องค์เดียวกับพระอาจารย์จวน กุลเชฏโฐ วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก ท่านพระอาจารย์สิงห์ทองบวชหลังหนึ่งพรรษา การศึกษาธรรม ครั้นบวชแล้วได้มาจำพรรษาณวัดป่าศรีฐาน ซึ่งเป็นวัดของหมู่บ้านศรีฐาน โดยมีท่านพระอาจารย์บุญสิงห์ ศรีหนาโท เป็นพระอาจารย์ผู้ให้การอบรมสั่งสอนด้านสมาธิภาวนา ท่านพระอาจารย์บุญสิงห์ ศรีหนาโทองค์นี้ บวชที่วัดป่าสารวัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นลูกศิษย์ของท่านหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ท่านเกิดที่บ้านหัวเหมย ปัจจุบันเข้าใจว่าเป็นอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เดิมเป็นครูประชาบาล ต่อมาได้ลาออก สมัยเป็นตาปะขาวก่อนบวชพระ ได้ฝึกสมาธิภาวนากับหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม เข้ากราบนมัสการหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตครั้งแรกที่วัดป่าบ้านหนองผือ หรือวัดป่าภูริทัตตทิราวาส ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร พรรษาที่ เก้าถึงสิบเอ็ด จำพรรษาที่วัดป่าบ้านห้วยทราย วัดป่าวิเวกวัฒนาราม ในระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นพรรษาที่ เก้า ถึงพรรษาที่ สิบเอ็ดท่านได้จำพรรษาอยู่ที่บ้านห้วยทราย ตำบลคำชะอี อำเภอคำชะอี ปัจจุบันขึ้นกับจังหวัดมุกดาหาร โดยมีท่านพระอาจารย์มหาบัว ญาณสมฺปนฺโนเป็นผู้นำ ปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติ ปฏิปทาด้านข้อวัดปฏิบัติของท่านพระอาจารย์สิงห์ทองนั้น เป็นเช่นเดียวกันกับปฏิปทาของครูบาอาจารย์กรรมฐาน คือตัวท่านพระอาจารย์จะปฏิบัติตนให้ลูกศิษย์ดูเป็นตัวอย่างเสมอ อาทิเช่นการรักษาศีลโดยเคร่งครัด และท่านพระอาจารย์จะเทศอบรมและควบคุมปฏิปทา ด้านการรักษาศีลของลูกศิษย์ของท่านอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งดุด่าว่ากล่าวเมื่อลูกศิษย์ผิดพลาดด้านศีล เพราะการที่ลูกศิษย์จะก้าวหน้าทางด้านสมาธิภาวนานั้น ต้องมีพื้นฐานทางด้านศีลเป็นที่รองรับ ส่วนการทำความภาคเพียรเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนานั้น ท่านจะปฏิบัติให้ลูกศิษย์ได้เห็นอย่างสม่ำเสมอทุกวัน คือตอนเช้า ท่านจะเดินจงกรมก่อนออกบิณฑบาต ฉันจังหันเสร็จ ท่านจะพักประมาณเที่ยง แล้วจะลงเดินจงกรม หรือนั่งสมาธิภาวนาต่อ ครั้นถึงเวลาปัดกวาดลานวัด ท่านจะไม่ยอมขาด ถ้าไม่มีธุระจำเป็นจริงๆ ตอนพลบค่ำเวลา ห้าถึงหก โมงเย็น ท่านจะเดินจงกรมเป็นประจำทุกวัน โดยจะขึ้นจากทางเดินจงกรมประมาณสองทุ่มของทุกวัน บางครั้งท่านไปธุระทางไกลมา พระเณรไปจับเส้นถวาย พอจับเส้นเสร็จแล้ว แทนที่ท่านจะพักผ่อน ท่านกลับลงเดินจงกรมอีก นอกจากนั้นท่านจะเดินสำรวจดูการปฏิบัติ การทำความภาคเพียรของพระเณร โดยบางครั้งท่านเดินไปมืดๆ ไม่ใช้ไฟฉาย และออกตรวจไม่เป็นเวลาแน่นอน ท่านพยายามขนาบพระเณรให้เร่งทำความเพียร พร้อมกับเทศอบรมสั่งสอนอยู่เสมอๆ การมรณภาพ ท่านพระอาจารย์สิงห์ทอง ธมฺมวโร อยู่จำพรรษาที่วัดป่าแก้วชุมพล จังหวัดสกลนคร มาจนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อันเป็นพรรษาที่ สามสิบหก สิริรวมอายุได้ ห้าสิบหก ปี ซึ่งเป็นปีที่ท่านประสบอุบัติเหตุเครื่องบินตก ได้ถึงแก่มรณภาพ ณ ท้องนาทุ่งรังสิต เขตหมู่ที่สี่ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา พร้อมกันกับพระคณาจารย์พระป่ากรรมฐาน สายท่านพระอาจารย์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตอื่นๆอีกจำนวนสี่รูป ดังมีรายนามต่อไปนี้ หนึ่ง หลวงปู่บุญมา ทิตเปโม วัดสิริสารวัน ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู สอง พระอาจารย์วัน อุตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม วัดถ้ำพวง ตำบลปทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร สาม พระอาจารย์จวน กุลเชษโถ วัดเจติยาคีรีวิหาร วัดภูทอก ตำบลนาสแบง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ สี่ พระอาจารย์สุพัฒน์ สุกาโม วัดป่าประสิทธิ์สามัคคี ตำบลบ้านใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ท่องเที่ยวธรรม น้อมคำสอนนมัสการด้วยความเคารพยิ่งขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอสรรพมงคลจงมีแด่ท่าน สวัสดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
แก้วอยู่ที่นี่เหรอ เหรอ
แก้วพูดพูดพูดเลยแก้วพูดเลย
แก้ว แก้วอยู่ที่นี่เหรอเก้าห้าหกใช่ไหมถ้าเก้าห้าหกบิน
พูดให้ฟังหน่อยพูดให้ฟังหน่อย
ถ้าใช่เก้าห้าหกบิน บินไปเลย บินไปเลย
หืม หืมไม่ต้องเดินมาถ่ายรูปถ่ายรูปไม่ต้องเดินมา
ฮิ้วฮิ้ว ฮิ้วฮิ้วฮิ้ว
เดินมาทำไมเนี่ย
เขาชอบเกาะเขาชอบเล่น
ใครชอบเล่น
ใช่ แก้วชอบเล่น
เออเออเออ
แก้วชอบเล่น แก้วจ๋า แก้วจ๋า เลขออกอะไรแก้ว แก้วแก้ว แก้วหวยออกอะไรแก้ว แก้วครับ แก้วครับ บอกหวยหน่อย หวยหวยเลขอะไร
บอกหวยเร็ว
ห้า กับอะไรอีก
บอกหวยบอกหวย
ห้าเก้า เขาบอกห้าเก้า
ฮะ
เก้า เก้า เก้าห้า
ฮะเก้า
เก้าห้า
เก้าหกเหรอ เลขออกตัวไหน
เก้าห้า
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
เก้าห้า
เออไม่ต้องเดินมาไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เก้าห้าเก้าหกเหรอ เก้าค่ะ
ฮะ
เก้าห้า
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 ฮะ
เก้าห้าเหรอ
เป็นผู้ไทยว่าเก้าห้าบ่
เก้าห้า
เก้าหกเก้าหกบ่
เก้า
เก้าหกบ่
เก้าห้า
เอาเดี๋ยวถ่ายรูปไม่ต้องหยางมาไม่ต้องหยางมาเด้อ ฮะ
เก้า
ถ่ายรูปไม่ต้องหยางมาไม่ต้องหยางมาถ่ายรูปให้น่ะ
เก้า
เออเออไม่ต้องหยางมาว่ะ เก้าหก
เก้าหก
ฮะ
เก้า เก้า
เก้าหก
หวยอะไร หวย หวยอะไร เก้า เก้าอะไร เอาสามตัว เอาสามตัว สามตัว เอา เก้าห้าเก้าหกเหรอ เก้าห้าหกเหรอ
หืม